กลัฟจีน่า ประเดิมเคมีปังกับละครชุด ดวงใจเทวพรหม เรื่อง ลออจันทร์ สิ้นสุดการรอคอยกับละครชุดฟอร์มยักษ์ภาคต่อ สุภาพบุรุษจุฑาเทพ กับเรื่องราวความรักของเหล่า ห้าสิงห์แห่งวังจุฑาเทพ ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับประวัติศาสตร์ของวงการละครไทย จนเกิดเป็นกระแสคุณชายฟีเวอร์สู่ความประทับใจรุ่นลูกที่ต้องมาสานพันธสัญญาความรักต่อในละครชุดดวงใจเทวพรหม ประเดิมด้วยกลัฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ประกบคู่สาว จีน่ายีน่าซาลาส ครั้งแรกในเรื่อง ลออจันทร์ จาก ค่ายดูเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดของผู้จัดเอกนรีวชิรบรรจงผ่านฝีมือการกำกับของธนากรโปสยานนท์ซึ่งเป็นภาคต่อรุ่นลูกของคุณชายรัชชานนท์ ลออจันทร์ บทประพันธ์โดยซ่อนกลิ่น บทโทรทัศน์โดยปารดากันตพัฒนกุล เป็นเรื่องราวของ ลออจันทร์ลูกสาวคนเดียวของวีระวงศ์เรียนจบด้านอักษรศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศสเดินทางกลับมากรุงเทพมหานคร หลังจากรู้ข่าวว่าเจ้าชายสตรัศมีแห่งเวียงผู้คำจะนำสมบัติล้ำค่าคือสร้อยอัจนาจักระหรือ The Third Eye Sapphire มาจัดแสดงที่ห้างสรรพสินค้า เจ ที Center ลออจันทร์แฝงตัวมาสมัครงานเป็นเลขานุการของหม่อมหลวงภูทเนศ จุฑาเทพ บุตรชายของหม่อมราชวงศ์รัชชานนท์และสร้อยฟ้า ซึ่งมีตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของห้างสรรพสินค้า เจ ที Center เพื่อหาทางใกล้ชิดกับภูทเนศโดยหวังจะชิงสร้อยเส้นนั้น โดยมีซันเพื่อนสนิทในวัยเด็กคอยช่วยเหลือ ซึ่งก็ได้ผลภูทเนศหลงรักและไว้ใจเธอก่อนจะจับได้ภายหลังว่าเธอหลอกลวงเขา ลออจันยอมรับว่าเธอต้องการไพลินที่ประดับบนสร้อยอัจนาจักระเพื่อนำกลับไปถวายคืนแด่องค์ตรีเนตร พญานาคราชปูนปั้นซึ่งประดิษฐานอยู่ณที่อันเร้นลับเธอต้องการพิสูจน์ว่าต้นตระกูลของเธอไม่ได้ต้องการครอบครองไพลินและไม่ใช่กลุ่มกบฏที่ต้องการล้มล้างราชวงศ์เวียงผู้คำการเดินทางตามหาองค์พญาตรีเนตร ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความจงรักภักดีของบรรพบุรุษเธอเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้เธอค้นพบความจริงบางอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันความจริงที่ว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของเทวพรหม โดยหนุ่มกลัฟคณาวุฒิพูดถึงการทำงานเรื่องนี้ในฟังว่าตอนแรกกดดันมากที่ต้องมารับไม้ต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แต่พวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เรื่องนี้ผมรับบทเป็นหม่อมหลวงภูทเนศเป็น ซี อี โอ เจ้าของห้างจะดูเป็นคนมีมาดนิ่งๆเจอใครที่ถูกชะตาหรือเราถูกใจเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคลั่งรักมากๆ ในระดับหนึ่งเลยครับ character มีความไกลจากตัวผมเหมือนกันต้องมีการปรับจูน character ค่อนข้างเยอะครับ คิวบูก็ค่อนข้างเยอะมากคำศัพท์ในการพูดก็มีความยากกว่าปกติเพราะว่าในเรื่องนี้ต้องมีพูดคำราชาศัพท์แล้วก็มีภาษาอีสานด้วย เป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากก็ขอฝากลออจันทร์ไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกคนพวกเราตั้งใจกันทำผลงานเรื่องนี้ให้ออกมาดีที่สุดจริงๆ ฝั่งจีน่ายีน่าก็ได้พูดบทบาทและการทำงานให้ฟังว่าเรื่องนี้รับบทเป็นลออจันทร์ เป็นสาวปารีเซียงเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ มีความเก่งคล่องแคล่วว่องไวมีไหวพริบที่ดีมากๆ รู้เรื่องเกี่ยวกับศิลปะการป้องกันตัวพูดได้หลายภาษาเป็นผู้หญิงที่เก่งครบเครื่อง perfect มากพอมาเทียบกับตัวเองค่อนข้างไกลตัวเองอย่างเรื่องคิวบูเราก็ต้องไปเรียนศิลปะการป้องกันตัว รวมถึงพี่กลัฟแล้วก็นักแสดงพี่ๆคนอื่นๆก็ต้องไปเรียนกันทุกคน อย่างน้องออมไม่ได้มีซีนที่ไปบู๊กับใครน้องก็ไปซ้อมกับเราด้วยคือทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนกันจริงๆ วันไหนว่างก็นัดกันเจอกันตอนแรกที่รู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้แอบเกรงเหมือนกันเพราะเป็นภาคต่อจาก สุภาพบุรุษจุฑาเทพแต่พวกเราทุกคนตั้งใจทำมันออกมาอย่างดีที่สุดฝากทุกคนเป็นกำลังให้พวกเราด้วยนะคะ นอกจากได้หนุ่มกลัฟและสาวจีน่ามาส่งต่อความสนุกแล้วยังเสริมทัพด้วยสมิธพาดวิทย์เดนิสเจลิวชา ป๊อบทัชไซออมกรณพัฒน์ปีเตอร์แพนทัดพลไมกี้ปณิธานกองทัพพีเทศไมรอนก้าวนพเก้า เซนสุภพงศ์พร้อมด้วยทัพนักแสดงอีกมากมายอาทิจิรกิจสุวรรณภาพดอมเหตระกูลรามาวดีนาคชตรี นิธิสมุทรโคจรอัญสนาบุรานนท์ภูธริศพรหมบันดาลดิลกทองวัฒนาดวงตาตุงคมณีเพ็ญเพชรเพ็ญกุล รินลณีศรีเพนณัฐวุฒิสกิจใจเปรมสินีรัตนโสภาชยานิตจ่ายเจริญพลตันทเสถียรสินใจเปล่งพานิช สรุตวิจิตรานนท์สโรชาวาทิตพันธ์มยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์อภินันท์ประเสริฐวัฒนกุลดนัยจารุจินดา เพชรกฤษชนาทิพย์โพทองคำกำมันกลมแก้วชยานิตจ่ายเจริญนิชคุณขจรบริรักษ์และอื่นๆ รอติดตามชมเรื่องราวสุดเข้มข้นไปพร้อมกันกับละครชุด ดวงใจเทวพรหม เรื่อง ลออจันทร์ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที เริ่มตอนแรกวันที่ แปด มีนาคมนี้ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส